Why did darkness come?
นี่จัดการไปดิครับ zeraora ออกมาทำไมเนี่ย มาไหมเนี่ยพวก อ้าวก็ไม่รอดดิครับ อย่างนี้เนี่ยไม่รอดครับผม เฮ้ย ก็ตายหมดดิครับ บึ้มเรียบร้อยครับผมไป
I remember.
เอามันเลยเนี่ย เอามันเลยเนี่ย จัดไปดิพวก เอามัน
Am I real?
เรียบร้อยครับผม zeraora ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเซราโอระตัวหนึ่ง
Have I got nothing left to give? Am I living?
เอาเหรอซินเดอเรต เอาเหรอพวก
'Cause I only felt alive with him.
เฮ้ย เพื่อนมาช่วยหน่อยเร็ว เพื่อนมาช่วยหน่อยเร็ว
I'm driving in the night, the hood down.
เรียบร้อยครับผมเก็บหมดไปดิ เอ้ย yo what's up สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BBQ GAMER อีกครั้งนะครับ และ pokemon ที่ผมจะเล่นในวันนี้นั่นก็คือ zeraora นั่นเองนะครับ แม่ลิ้นรัวกันเลยทีเดียวนะฮะ โดย zeraora ตัวนี้นะครับผมก็ไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะครับ วันนี้ก็เอามาเคาะสนิมให้ทุกคนได้ดูกันหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะไปซื้อ Battle Pass มานะครับ ตอนนี้ก็เลเวล 60 เรียบร้อยเต็มเรียบร้อยนะครับ เราจะได้สกินใหม่ของ zeraora นั่นก็คือสกินอันนี้เลยครับ Frontier Style ก็จะเป็นนายอำเภอนะครับเห็นไหม มันมีกีเดนนะครับ เป็นเงาเนี่ย กระโดดผ่านไปมาแล้ว แมวเหลือง กระโดดตะครุบเหยื่อครับผมกีเดนเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าแมวเหลืองเนี่ยต้องยกให้ zeraora เลยนะครับ แต่ถ้าหนูเหลืองก็เป็นปิกาจูนะครับผม น่าจะเป็นคู่กัดกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามีพลังสายฟ้าที่แบบคล้ายๆกันนะครับ โอ้ พูดซะยาวยืดเหนื่อยเลยนะครับผม ส่วนซินเดอเรลอีกตัวนึงครับ ผมชอบสกินชุดนี้มากเลยที่เป็นโจรสลัดเนี่ยกัปตันสไตล์ซินเดอเรลเนี่ยนะครับ โอ้โห เท่มากเลย ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าสกินชุดนี้เนี่ยมันเป็นของ Battle Pass Season 1 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หรือว่ามีให้ซื้อให้แลกเหรียญให้ซื้อเพชรนะครับ ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับตรงนี้ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นซีซั่น1นะ เพราะว่าซีซั่น1เนี่ยมันเริ่มจากในเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ตอนนั้นมันยังไม่มีมือถือนะ มาครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปซื้อสกินชุดนี้มาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นนายอำเภอ zeraora กันนะครับ ผมจะไปปราบเหล่าร้ายไอ้พวกที่มันชอบคิวชอบฆ่าคนอื่นเนี่ยผมจัดการให้หมดเลย เรามาดูสิ่งที่เราจะได้กันใน Battle Pass Season ที่ 5 นะครับ ก็จะเป็นชุดดาโกไนท์นะ นี่มันเป็นคาวบอยหรือว่าเป็นตัวอะไรเนี่ย เหมือนจะทำฟาร์มอะไรสักอย่างหรือเปล่าครับ มังกรเลี้ยงวัวเลี้ยงควายหรือเปล่า แล้วก็จะมีชุดเซตมาด้วยนะครับผม โอ้โห น่าใช้เลยทีเดียวนะฮะ หมวกคาวบอยต้องมีชุดคาวบอยแน่นอนครับ มีกรอบรูป background นะครับ นี่ไงชุดคาวบอยนะครับผม น่าจะเป็นชุดนายอำเภอเหมือนกับ pokemon ของเรานะครับ มีเข็มขัดเป็นหัวบอล pokemon ด้วยนะครับผมและอันสุดท้ายก็เป็นชุด zeraora อันนี้เลยนะครับ ชุดนี้นะครับ จากที่ผมได้ดูในคลิปแล้วนะ เวลาเรา kill ศัตรูได้เนี่ย มันจะขึ้นเป็นรูปศัตรูแล้วก็เป็นรูปกากบาทนะครับ เหมือนว่าเราได้กำจัดตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันมีค่าหัวอะไรประมาณนั้นเลยนะ จัดไปเลยเลยครับ 490 ดาวใช่ไหม ปึ้มเรียบร้อยครับ Premium Pass Claim Reward ครับผมจัดมาเคลมให้หมดไปเลยนะฮะเยอะแยะกันเลยทีเดียวนะครับจากที่เราเห็นตอนเริ่มเนี่ยนะครับกีเดนมันโดนใหม่หัวอยู่นะแล้วก็แมตช์ที่ผมจะไปเล่นตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเจอกีเดนหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าเจอกีเดนเนี่ยมันจะบังเอิญไปหรือเปล่านะเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับและที่สำคัญ zeraora เนี่ยมันเป็นหนึ่งในตัวป่าที่ค่อนข้างจะเก่งพอสมควรด้วยนะครับผมแต่ว่าผมไม่ค่อยถนัดสายป่าสายฟาร์มสักเท่าไหร่นะแต่เกมนี้ผมก็จะเล่นให้เต็มความสามารถแล้วกันนะครับโดย move ที่ผมจะเล่นนะครับก็มีตามนี้เลยครับผมเอา move ที่เขาฮิตๆกันเลยนะครับก็จะเป็น Spark อันนี้ครับผมจะเป็นการกระโดดสร้าง damage นะครับเวลาเรากดโจมตีปกติอีกทีมันก็จะกระโดดไปโจมตีศัตรูนะครับทำ damage ให้แรงขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะการโจมตีของ Spark นะครับจะมีการใช้งานได้ทั้งหมด3ครั้งด้วยกันนะครับผมและ move ถัดมานั่นคือ Wild Charge นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ skill หรือว่า move อื่นๆเนี่ยหลายๆครั้งนะครับ Wild Charge มันก็จะทำ damage ใส่ศัตรูได้มากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับผมแต่โดยปกติแล้ว Wild Charge นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ move อื่นเนี่ยเราใช้ Wild Charge ไปเลยนะมันจะโจมตีศัตรู3ครั้งด้วยกันนะครับจัดมาเลยพวกสำหรับเซต Held Item นะครับผมว่าจัดตามนี้นะ Razor Claw Buddy Barrier แล้วก็ Scor Shield นะครับส่วน Battle Item เนี่ยผมก็จะเอาเป็น Full Heal นะฮะป้องกันการโดน debuff นิดนึงนะครับผมมีคนเลือก Talonflame มาด้วยครับเดี๋ยวเราจะไปเลนไหนดีเนี่ย Talonflame เขาจะฟาร์มหรือเปล่านะครับผมไปฟาร์มดีกว่านะเลือกเลนไปเลยแล้วกันนะครับดูซิ Talonflame เขาจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับผมเหมือนเขาจะไม่เปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับผมไปลุยกันเลยนะครับผมมาครับ Go ฝั่งเขามี9หางด้วยนะมันเป็นตัว CC นะครับผม CC จ๋าๆเลยตัวนั้นนะถ้าเกิดผมไม่เอา Full Heal มาเนี่ยน่าจะลำบากนะครับแต่ว่าเอามาแล้วเนี่ยก็น่าจะลำบากน้อยกว่าเดิมนิดนึงนะครับโจมตีเห็ดเขียวไปก่อนเห็ดเขียว ลูคาริโอมาเลนล่างนะครับวันนี้ใช่วันนี้รีแมตช์นี้นะฮะปกติส่วนใหญ่ลูคาริโอจะอยู่เลนบนนะครับโจมตีกระทิงก่อนเอา red buff ก่อนนะครับกระทิงมี buff slow นะเฮ้ยเฮ้ยพวกมาใครมาเนี่ยจัดไปดิครับพวกจัดไปดิครับทำอะไรครับเนี่ยเอามันพวกเอามันพวกเรียบร้อยเรียบร้อยเนี่ยเรียบร้อยจัดไปดิครับ2ศพเลยไปดังครับผมดังก่อนขอดังก่อนนะฮะมาครับมาแล้วสปาร์คไปถอยก่อนครับเฮ้ยเพื่อนจะเอาอีกแล้วเหรอใจเย็นดิครับเดี๋ยวนะครับขอฟาร์มก่อน เฮ้ยเลนล่างมีปัญหานะครับมีประเด็นนะ เดี๋ยวฟาร์มจากกุ้งตรงนี้เลยกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาเลนล่างอีกทีนึงเปล่า หรือว่าไปเลนบนนี่ครับ โอ้ยทำไมเขา มาแจมจังเลยเนี่ย ถอยอะพวก หลบไปนายอำเภอจะเดิน ปึ้มนั่นไงเลนบนมีปัญหาแล้วครับ ตัวเขาไม่ไปช่วยนะฮะลำบากครับผม ไป มาครับ รอดูแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนกันบ้างเอ่ย เฮ้ยเซราละมาว่ะ จัดไปดิครับจัดไปดิครับ เฮ้ยถอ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 ย ถอยก่อนถอยก่อน อ้าว ถอยก่อน นี่เรียบร้อยไหมเนี่ยเรียบร้อยครับผม มา จัดไป จัดไปดิพวกเอาไว้ตาย เอาไว้ตายถอยก่อน เกือบตายว่ะ เฮ้ยเพื่อนได้หรือเปล่าเนี่ย ไปครับ ปึ๊บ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  โอ้โหเต่าเกิดแล้วนะฮะ เต่าเกิดแล้วแล้วผม เลเวลยังไปไม่ถึงไหนเลยนะฮะ ไปเอาเต่าก่อนดีกว่าครับ มา ลูคาดิโอมาเหรอลูคาดิโอมาเหรอครับเนี่ย จัดไปครับ อยู่ไหนมาแล้ว เรียบร้อยแน่นอนนะผมจังหวะนี้นะ เฮ้ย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  เฮ้ย จังหวะนี้ก็จัดไปดิครับและเรียบร้อยครับผมโดนยูไนท์อัดไปนะฮะตายหมดอะตายหมดอะผมบอกเลยตายหมดอะ ตายหมดอะผมบอกเลย ปึ้มเรียบร้อยครับผม จัดไปพวกเอามันเอามัน เอามัน นี่สวยครับ เฮ้ย นี่หวดไปดิหวดไปดิ หวดไปดิครับมาไหมเนี่ยไปครับ ไม่ได้ดังว่ะไม่ได้ดังว่ะ ไม่ได้ดังก็ถอยก่อนดีครับ เกือบตายเหมือนกันนะ <laughs> เสียโลตอมไปนะครับผมไป คือเขามาเร็วมากนะฮะเมื่อกี้นะ โจมตีเห็ดไปก่อนเห็ดน้อย ไปครับโลตอมเพื่อนเราคุมได้อยู่นะฮะข้างบนนะ เฮ้ยแล้วเหมือนว่าข้างล่างไม่มีใครมากันนะฮะ เดี๋ยวผมมากันแทนแล้วกันครับ มีผึ้งเกิดด้วยเลยว่ะ นี่เอาเหรอครับเนี่ยพวกเอาเหรอครับพวกเอาเหรอครับพวกโอ้ยถอยก่อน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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยก่อน จัดดิครับจัดดิครับซินเดอเรลไปไหนครับ นี่เรียบร้อยมันจะอยู่ไหนแต่ผมมาเมื่อกี้นะ ถอยก่อนนะครับ ไปเอาบัฟแดงก่อนข้างบนยังไม่ได้เลยนะครับผม จัดไป เดือดเดือดไปจัดไปเดือดเดือดไป จัดไปเดือดเดือดไป ไปครับเต่าจะเกิดเต่าจะเกิดเต่าเกิดเลยนี่หว่า เต่าเกิดเลยนี่หว่า6 วิครับ นี่จัดการไปดิครับที่เราละออกมาทำไมเนี่ย มาไหมเนี่ยพวก อ้าวก็ไม่รอดดิครับอย่างนี้เนี่ยไม่รอดครับผม เอ้ย ก็ตายหมดดิครับ บึ้มเรียบร้อยครับผมไป เอาเต่ากันต่อครับชิวๆกันไปนะ จัดไปครับ เอามันเลยเนี่ยเอามันเลยเนี่ยจัดไปดิพวก เอามัน เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วละตัวนึงตัวหนึ่งเสร็จแล้วละตัวหนึ่ง เอาเหรอซินเดอเรลเอาเหรอพวกเฮ้ยเพื่อนมาช่วยหน่อยเร็วเพื่อนมาช่วยหน่อยเร็ว เรียบร้อยครับผมเก็บหมดไปดิ เก็บหมดไปดิ มาอีกแล้วเหรอ ไม่พักบ้างเลยเหรอพวก ให้เราได้พักผ่อนบ้างเถอะ อ้าวตายเหรอ เฮ้ยทารอนเฟรมตายเหรอครับ ที่ผมได้ดังไปกี่ทีเองอะ ผมได้ดังไปทีหนึ่งหรือว่า2ทีวะจำไม่ได้ด้วยนะครับ คือคิวกันมันเกิน คิวกันมันเกิน ไป ไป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  ไป เรียบร้อย เฮ้ยเลนล่างเยอะว่ะ ไปครับไปเลนบนดีกว่าใครมาเนี่ย ใครมาครับเนี่ย ไปไหนครับเนี่ยเฮ้ย เรียบร้อยดีครับ <laughs> บอกเลยเรียบร้อยนะฮะ ซินเดอเรลมาตัวเดียวอย่างนี้อัด Unite มาผมก็ไม่กลัวครับผม มาเรียบร้อยครับ ไป ข้างล่างมีปลาเค็มครับผม ข้างล่างมีปลาเค็ม ไปเลย ลุยข้างล่างกันยาวๆ แทบโดสจะเกิดแล้วด้วยว่ะ เฮ้ย จัดไปดิครับไปไหนเอ่ย zeraora เรียบร้อยครับ ไปเอาเต่าได้เปล่าเนี่ย ทันไหมเนี่ย เอาเต่าตัวนี้ดีกว่า เอาเต่าตัวนี้ดีกว่านะฮะ เต่าตัวนี้ดีกว่า เอาดิ ไปครับถอยก่อน เฮ้ยมันกำลังเอาเซฟโดสเลยเหรอมันเอาเซฟโดสเลยเหรอพวก ไป เอายังไม่มีใครเอานะครับ งั้นเราไปข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเรียบร้อยครับมา ใครมันเอาเซฟโดสเนี่ย มา ไปจัดการมัน จัดการมันดิพวก จัดการมันพวก เอาถอยก่อนถอยก่อน จัดการมันพวกโอ้โหโอเคครับได้เราด้วยนะครับ เต่าตัวนี้ก็ไม่รอดนะผมไป ลุยกันยาวๆลุยกันยาวๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซราละ เอามา ไปแล้วครับไม่สนแล้วครับจังหวะนี้ ไปครับ ดังไปได้ดังไหมเนี่ย อุ้ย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 ติดนั่นไง นั่นไงว่าแล้วติดซีซี ไม่ได้ดังนะครับผมโอ้โห อดไปเลยเนี่ย เฮ้ยชาลิศาสตร์ไปกันก่อน เฮ้ยอย่าบอกนะว่าได้เซฟโดนแล้วแพ้เนี่ย โอ้โหเราไปไม่ได้นะครับติดซีซีนะอย่างที่ผมบอกไว้ตอนแรกเลยนะครับ ก้าวห่างเนี่ยซีซีจัดเต็มมากครับผมไปเลนล่างต่อครับ โอ้ my gosh เฮ้ยเพื่อน ทารอนเฟรมมาช่วยนะครับ ไปลุยไป โอ้เสียดายมากเลยนะฮะ ปื้มตายหมดครับทารอนเฟรมเก็บหมดนะครับผมสวยงามครับ โอ้โหเสียดายมากเลยเสียดายมากเลยเนี่ย เฮ้ยไปหน่อย ขอไปหน่อย <laughs> ขอไปหน่อย โอ้ โอ้ my god โอ้ my god ไม่นะวับกับฐานโอเคเรียบร้อยครับผมครั้งสุดท้ายไม่ได้ดังไปนะเรามาดูสกอร์ดีกว่าครับ โอเคยังชนะอยู่นะครับแล้วดูสกอร์ผมดิ22ครับผม <laughs> คือเล่นดีมาตลอดทั้งเกมแต่มันไปอะไรอ่ะไปติดซีซีของนายเทลอ่ะก็ไม่ได้ดังไปดิครับได้ดังไปครั้งเดียวเองนะแต่อย่างอื่นเนี่ยสมบูรณ์ perfect แล้วนะครับ kill ไปดูดิ20ตัวสุดยอดมากครับผมนายอำเภอตัวนี้นะ damage ก็ 103,000นะครับรับ damage 44,000 recovery ก็ 8,700นะครับโอเคสวยๆไปนะครับในรอบนี้เราเน้น score kill เราไม่เน้นสกอร์ทำแต้มนะครับผม <laughs> พูดไปแก้เขินสักหน่อยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับนายอำเภอ zeraora ตัวนี้นะครับจากที่เห็นนะ damage ของ move สายนี้มันแรงมากๆเลยนะครับแต่ว่าตัวมันก็ค่อนข้างที่จะบางเหมือนกันเราก็เลยต้องเน้นแบบไอเทมที่บวกเลือดให้เขาหน่อยนะครับเขาจะได้อึดๆขึ้นมาหน่อยนะครับโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ ครับ